อยากเทรดให้ดีฟังทางนี้ค่ะ กับงานสัมมนา Tomorrow Trader เทรดเพื่ออนาคต ในงานนักลงทุนจะได้พบกับการอัปเดตภาพรวมตลาดหุ้น หุ้นตัวไหนที่กำลังมาแรง หุ้นตัวไหนควรขายทิ้ง และนักลงทุนยังได้เรียนรู้สุดยอดกลยุทธ์การเทรด2รูปแบบใหม่ที่จะทำให้นักลงทุนเทรดหุ้นได้ดียิ่งขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ เริ่มจากเทรดแม่นค่ะ คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีใช่ไหมล่ะคะสำหรับสาวกที่เคยเทรดคริปโตมาก่อน เพราะเทรดแม่นเป็นเว็บเทรดค่ะ เพียงแค่เรามีลิงก์เราก็สามารถเข้าเทรดได้เลย เรียกได้ว่ารองรับทุกอุปกรณ์เพียงแค่อุปกรณ์นั้นมีอินเทอร์เน็ตค่ะ อีกทั้งเทรดแม่นนะคะ ยังมากับฟังก์ชัน Bubble ที่จะเป็นตัวช่วยในการค้นหาหุ้นได้อย่างง่ายดายและที่สำคัญ Bubble น่ารักมากๆเลยค่ะ ใครเคยโดนคริปโตเทให้เซมาหาเทรดแม่นนะคะ ต่อมาคือเทรดไลน์ค่ะ เทรดไลน์นะคะเป็นฟังก์ชันใหม่บนโปรแกรม efin Stock Pickup ที่นักลงทุนสามารถซื้อขายได้เลยบนกราฟเทคนิค ต้องบอกว่าเอาใจสาวกสายเทคนิคมากๆเลยล่ะค่ะ เพราะก่อนหน้านี้นะคะ เวลาที่เราจะซื้อขายหุ้นเนี่ยเราใช้กราฟเทคนิค เมื่อกราฟนั้นถึงสัญญาณซื้อ เราต้องสวิตช์ตัวโปรแกรมไปซื้อ ซื้อเสร็จแล้วสวิตช์กลับมาขายนะคะ นักลงทุนไม่ต้องทำแบบนั้นแล้วนะคะ เพราะตอนนี้เราวิเคราะห์เสร็จแล้วสามารถจิ้มที่กราฟเทคนิคเพื่อซื้อ หรือจิ้มที่กราฟเทคนิคเพื่อขายได้เลยละค่ะ ถ้านักลงทุนมีหุ้นหลาย ๆ ตัว เราจิ้มไว้รอเลยนะคะ เมื่อหุ้นทุกตัวถึงสัญญาณการซื้อขายนักลงทุนก็จะไม่พลาดทุกจังหวะการลงทุนเลยละค่ะ นี่ยังไม่หมดนะคะ ถ้านักลงทุนอยากรู้เคล็ดลับการเทรดดี ๆ ที่ลึกกว่านี้เจอกันในงาน Tomorrow Trader เทรดเพื่ออนาคต ในวันเสาร์ที่ 19 สิงหาคมนี้ที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย